ปลูกมะเขือยังไง ให้มีดอกสีม่วงๆอยู่เต็มต้น ที่สำคัญดอกไม่ร่วง ติดลูกทุกข้อตาเลยนะคะ ลูกดกและผลใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้ทุกคนฝนตกลงมาหนักมากๆ 2-3 วันติดกัน แล้วต้นมะเขือบางทีมันมีเอ็นใช่ไหมคะ แต่ระบบรากของต้นมะเขือบุ๋มนะคะ แข็งแรงลึกแล้วก็กว้าง ไม่มีต้นที่แบบเอ็นลงจนสุดจนแบบรากเปิดขึ้นมาเลยค่ะ ต้นมะเขือบุ๋มขนาดว่าโดนฝนกระหน่ำมาแบบ 2-3 วันแบบมีแต่ฝนหนักๆเลยค่ะทุกคน ยังใบสวยใบเขียว ปกติถ้าโดนฝนหนักๆแล้วไม่ค่อยมีแดดแบบนี้ติดต่อกัน 2-3 วัน ผักจะเริ่มเหลืองนะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มขาดสารอาหาร แล้วทีนี้ ฝนนะคะก็จะชะล้างปุ๋ยที่หน้าดินออกไปด้วยค่ะ ในหน้าฝนนะคะ บุ๋มก็จะเพิ่มปุ๋ยทางใบให้หนักกว่าปุ๋ยทางดินค่ะ เพราะว่าปุ๋ยทางดินนะคะ พวกบุ๋มใส่รองก้นหลุมใช่ไหมคะ รู้ว่าเราจะเจอฝน ถ้ามาใส่หน้าดินแบบนี้ฝนตกลงมาก็หายออกไปหมด ปุ๋ยทางใบที่ฉีดพ่นทุก 7 วัน จึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ นี่เลย บุ๋มใช้ตัวนี้นะคะ เป็นผงดำเทพสถิต ตัวนี้บุ๋มฉีดพ่นทุก 7 วัน ฝนตกลงมาสีเขียว แต่ถ้าตกหนักตกติดต่อกันหลายวัน ใบผักจะเหลือง ต้นจะโทรมเพราะว่าขาดสารอาหารแล้วก็แดดไม่เพียงพอ เอาตัวนี้คอยเสริมไว้ ผงดำเทพสถิตนะคะ ถ้าฉีดหน้าแล้งก็ทนแล้ง ถ้าฉีดหน้าฝนก็ทนฝน ทำให้ต้นผักของเราต้นแข็งแรง รากแข็งแรง ทนต่อสภาพภูมิอากาศได้มากขึ้นค่ะ ไปดูมะเขือของบุ๋มงามๆเลยค่ะทุกคน